อืม อืม ออกกำลังกายเหรอคะ
ครับ กินมื้อเที่ยงช้าเลยนะครับเนี่ย
อ๋อค่ะพอดีฉันตื่นสายนะคะ <chuckles> คงเพราะว่าพบพ่อแม่คุณมาแล้วก็เลยหายกังวลค่ะ
วันนั้นคุณคงประหม่ามากเลยสิครับ
อืมค่ะคงอย่างนั้นน่ะ
แต่ทั้งที่คุณประหม่ามาก แล้วพูดแบบนั้นได้ยังไง
อืมคะ จะจะฉันรัก ฉัน รักพี่เขาค่ะ
คุณเอาประโยคนั้นมาจากบทละครของคุณงั้นเหรอครับ
<coughs>
ผมประหลาดใจกับคำพูดหนักแน่นของคุณมากเลยนะ
ค่ะ <coughs> เอ่อดูแล้วพ่อของคุณเหมือนจะชอบเอ่อคนประเภทที่พูดตรงไปตรงมานะคะ
ครับ แต่นั่นค่อนข้างเหนือความคาดหมายไปมากเลยอะ ผมประหลาดใจที่มันได้ผล เขาไม่ใช่คนที่เชื่อคำพูดใครง่ายๆเลย
คือฉัน คิดว่าคุณพ่อของคุณกำลังรอคำพูดนั้นอยู่นะคะ เอ่อ เอ่อฉันคิดว่าเขากำลังอยากจะเช็คให้แน่ใจ เขาอยากเช็คว่าฉันเป็นคนที่ใช่สำหรับลูกชายเขาไหม ในสถานการณ์แบบนั้น ถึงจะดูหน้าด้านไปหน่อย แต่ไม่มีคำไหนที่ชัดเจนไปกว่าคำว่ารักแล้วล่ะค่ะ
นั่นสิครับ เป็นสิ่งที่พูดได้ง่ายๆจริงๆ
อืม
ตอนนี้เหลือแค่พาสองครอบครัวมาพบกัน
ค่ะนั่นเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการใช่ไหมคะ
ครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็หมดแล้วล่ะครับ
อืม
ขอตัว
อืม ไปดีมาดีนะคะ วันนี้ทุกคนยุ่งหมดเลยเหรอ เรากินข้าวเย็นพร้อมกันไหม?